เฮ้ย rank ซีซั่นนี้ก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะเล่นเรืออะไรต่อดีอะ เล่นเรือประจันบานก็เบื่อแล้วอะ อยากเล่นเรือที่มันแบบพลิ้วๆอะไรอย่างเงี้ย AC ก็พอมีอยู่บ้างอะนะ แต่ก็คิดไม่ออกเลยครับว่าจะเอาเรือลำไหนมาเล่นดีอะ
เฮ้ย สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับพี่บัสสตาร์ลิงโอ้โหพี่ทักมาอย่างนี้นี่มีอะไรครับเนี่ย
นายกำลังหาเรือเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับแต่ก็ไม่รู้จะเล่นเรืออะไรดีเนี่ยแหละครับ
มี AAC อยู่จำนวนหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้จะซื้อเรืออะไรเล่นใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ลองเจ้าลำนี้ดูสิ CN Type 058
อ๋อเรือพิฆาตของจีนน่ะเหรอครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่นลำนี้เลยนะ
เจ้านี่อาจจะดูคลับคล้ายคลับคากับ Constitution แล้วก็ Zumwalt แต่ว่ามันก็เก่งกาจใช่เล่นเลยนะ สำหรับ patch นี้มันอาจจะไม่ได้รับ buff อะไรมามากมาย ลองเอาไปใส่ของตามนี้ ลองเล่นแบบนี้ดูสิ รับรองเลยว่าน่าจะติดใจแน่ๆ
โหถ้าพี่เกริ่นมาขนาดนี้เนี่ยผมก็พร้อมที่จะลงทุน AC ไปกับเรือ 058 นะครับแล้วก็เจ้า autogun จีนนะครับ CSAN ที่ตอนนี้ราคากำลังดีดเป็นบ้าเลยนะดีดเป็นเจ้าเข้าแต่ว่า อ่ะไหนๆระดับพี่ที่เป็นนักแข่งทัวร์นาเมนต์มาแนะนำผมแบบนี้เนี่ยผมก็พร้อมที่จะเอา AC ของผมลองไปทุ่มกับมันดูนะครับส่วนผมจะเล่นยังไงเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงนะอาจจะเล่นกากก็ได้อะ แหมแต่ว่า เรือสายเทคนิคอะไรแบบนี้เนี่ยน่าจะเข้าทางผมพอสมควรครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับที่เอาเรือดีๆเนี่ยมาแนะนำผม
เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้แวะมา แต่ก็จะฝากคุณคัตสึกิเนี่ยให้จัดการเรื่องราวต่อนะครับผม
ได้เลยครับพี่บัสเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม
ซึ่งเจ้า CN Type 058 เนี่ยอาจจะเป็นเรือที่ไม่ได้รับบัฟอะไรมามากมายในแพทนี้
ใช่ครับเจ้า CN Type 058 เนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นผ่านๆมาเนี่ยเจ้า CN Type 058 มันได้รับ buff แค่ปืนใหญ่เท่านั้นนะฮะที่เป็นปืนใหญ่หลักของมันเนาะเวลามันยิงเนี่ยมันจะยิงประมาณ3นัดครับ1 2 3แบบนี้ซึ่ง ก่อนหน้าที่มันจะ buff เนี่ยเวลาที่มันยิงนัดที่1นัดที่2นัดที่3เนี่ยเป้ามันจะบานเยอะ เป้าเนี่ยมันจะบานค่อนข้างเยอะเลย แต่ตอนที่มันได้รับ buff มาเนี่ยเขาปรับให้การบานของเป้ามันอะน้อยลงแล้วก็ buff ความแม่นยำของปืนโดยรวมขึ้นมาด้วยนะครับก็มีแค่นี้เองครับสำหรับ058อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลยฮะ
แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นเรืออีกลำหนึ่งที่ผู้เล่นนักแข่งหลายๆคนเนี่ยชอบจับมาเล่นนะครับผม ซึ่งความลับของมันคืออะไรนั้น ความเก่งกาจของมันจะเป็นยังไงนั้น ผมฝากคุณคาซุกิจัดการต่อด้วยนะครับ
โอ้โหได้เลยครับพี่ไว้ใจผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพยายามดึงศักยภาพและประสิทธิภาพของมันทุกสิ่งทุกอย่างของ CN Type 058 ออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ละกันนะฮะ ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องจับมันลง rank นะครับผมในโหมด rank เลยเอาให้แบบสุดๆไปเลยครับจะได้รู้ว่าเรือนี้มันเก่งจริงหรือเปล่า ขอบคุณพี่มากครับผมเอาไว้เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมพี่
ไว้เจอกันนะ
โอเคครับตอนนี้บ้านผมนี่ฝนตกหนักชิบหายเลยฮะเสียงเข้าไมค์แน่ๆล่ะทรงนี้ <laughs> โอเคคุณผู้ชมเราเข้าไปดู gameplay ของเจ้า CN Type 058 กันเลยดีกว่าและเดี๋ยวรีวิวตัวเรือเนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเปิดคลิปมานานละเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าทุกคนไป มาเจอกันในด่านแรกครับผมหินที่ไม่เคยค้นพบครับ กับเจ้าเรือ CN Type 058 ที่ อาวุธเนี่ย built-in ตามที่ พี่บัสบอกเลยนะครับมาโก้1ช่อง HQ 26 1ช่อง แล้วก็ autogun ใส่มาเป็น CSAN 30 ของจีนนะครับทั้ง2ช่องเลย เขาบอกว่า AA ตัวนี้เนี่ยยิงดำน้ำเอ้ยเชียยิงดำน้ำเลยยิงผิวน้ำได้โหดมากๆนะแต่ว่าไม่ยิงอากาศนะจ๊ะ แต่ยิงผิวน้ำได้แบบซุมบอลก็สู้ไม่ได้ครับลำนี้ ด่านนี้มันกว้างนะครับแล้วด้วย status ตัวเรือที่ถูกตรวจจับได้น้อยเนี่ย3 กิโลเศษๆเนี่ย นี่ยิงไปก่อนเลยทำให้ผมเนี่ยต้องเล่นในระยะไกลๆนะครับผมแบบนี้ ผมก็ถอยไปขอบ map เลยครับ ตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับทุกคนก็ถ้าเสียงเข้ามายังไงเนี่ย ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยฮะ แต่ผมอยากทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเร็วๆไง ก็ต้องยอมอัด ยิงเครื่องบินก่อนฮะเราเอา HQ 26 มาต้องทำประโยชน์ให้ทีมมากที่สุดครับลำนี้ ด้วยความที่เขาไม่มีเครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ไม่มีตอร์ปิโดเนี่ยทำให้เจ้า058เนี่ยไม่สามารถต่อกรกับเรือดำน้ำได้เลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องใส่ฮอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยที่สามารถต่อกรกับเรือดำน้ำได้มาด้วยนะ อันนี้ก็แนะนำทุกคนด้วยนะครับว่าเอาฮอที่เล่นกับเรือดำน้ำได้ไปด้วยนะครับ ผมใส่มาเป็น Z18F นะเพราะว่ามันมีตอร์ปิโดที่ยิงดำน้ำได้แรงเหี้ยๆเลยครับ ยิงเครื่องบินไปก่อนฮะ แหมหลุดระยะพอดีนะ เนี่ยครับพยายามแบบว่าเล่นระยะไกลๆนะด่านแบบนี้เนี่ยเจอแล้วหนึ่ง โอ้โหอามากิซะด้วยเราอะ เนี่ยแป๊บเดียวผม damage เป็นแสนละ <laughs> เนี่ยดูดิ autogun ยิงโหดมากทุกคนเนี่ยปืนใหญ่ก็ damage หลักเลย สแปมเข้าไปครับเขาเห็นผมแล้วนะ แต่แล้วยังไงอะ autogun เราโหดเว้ยเราอย่าไปกลัว ปืนใหญ่เนี่ยพยายามยิงให้โดนนะครับเพราะว่าเขาเป็น damage หลักของเรานะ ปิดคิวเรียบร้อยไหมล่ะเรียบร้อยเป็นหนึ่งดิห้าประจันบานยิงผมไม่โดนละสิ ลำมันเล็กนะครับเป็นพิฆาตที่ลำนิดเดียวเองระยะไกลๆนี่เรือปืนยิงลำบากมากนะผมบอกเลยนะ โอ้ลิเชอรีเออร์ครับไกลๆเลย ปิ้วเรือหายอีกชิบหายแล้ว โดนไปเม็ดหนึ่ง <laughs> โดนเม็ดหนึ่ง โอ้ยปืนลั่นปืนลั่น เครื่องบินมายิงเครื่องบินครับ เราแพ้เครื่องบินเหมือนกันนะเพราะว่า autogun เนี่ย เราไม่ได้ใส่ autogun ที่ยิงอากาศมาได้นะโอ้โหหาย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 อีกเม็ดหนึ่งแปะเรียบร้อยหาย <laughs> คือที่พี่บัสเขาแนะนำผมเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้ AA ต่อต้านอากาศยานอะ Developer เขา buff มาเก่งแล้วครับ buff มาโหดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย autogun เนี่ยเขาอยากให้เน้นไปในทางของการยิงผิวน้ำซะมากกว่านะ เพราะถ้าเกิดว่าลำนี้ไม่ใส่ autogun ที่เน้นยิงผิวน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็สู้ใครเขาลำบากเหมือนกันครับ นี่ฮะอยู่ไกลๆเราเห็นเรือประจันบานริเชอริเออร์แล้วก็ยิงใส่เข้าไปแบบฟรีๆแมนอะ <laughs> ฟรีๆแมนอะไรใครอีกอะซุมบอลเหรอนี่ไง ยิงฟรีแมนอะเนี่ยเล่นอย่างนี้ครับได้ทั้งวันอะผมบอกเลยแล้วดู วงการถูกตรวจจับดิทุกคน ขยายนิดเดียวเองนะ โคตรสุดยอดอะ ผมโคตรชอบเรือลำนี้เลย เนี่ยยิงเข้าไปจะตายอยู่แล้วนะเรียบร้อยหายไปแล้วเราเก็บไป2เหลือลำเดียวแล้วครับน่ะ เรือบรรทุกเครื่องบินครับ เขาน่าจะอยู่ ถ้าดูจากทิศทางเครื่องบินนะเห็นปะนะทิศทาง AA ด้วย เขาอยู่ด้านหน้าเรานี่เองครับ อยู่ที่โล่งด้วยนะเราเอาฮอขึ้นมาวิ่งไปหาเขาเลยครับ เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่พี่บัสนะครับผมเขาเอาไปลงทัวร์นาเมนต์มาด้วยนะแล้วเขาบอกว่ามันเกรียนมากมันโหดมากอยากให้ผมลองเอามาเล่นดูฮะ ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างด้วยก็เลยฝากผมเอาเจ้าลำนี้มาทำคลิปแนะนำให้ทุกคน ด้วยละกันอ่ะก็รับปากเขามานะแล้วก็พยายามจะเล่นที่ให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุด เราเจอแล้วครับผม Type 004 ยิงเข้าไปแบบฟรีๆฮะลาก่อนเกมแรกก็ชนะเลยในเกมแรงเกมนี้ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห 058 ทุกคน เรือที่หลายๆคนไม่รู้จักรวมถึงผมด้วยครับ ไม่รู้เลยครับว่าไอเรือหานี่แม่งพอใส่เซตแบบนี้มาแล้วมันเก่งจริงๆทุกคน เนี่ย damage จาก missile มันไม่ได้สูงอยู่แล้วครับแต่ว่าเราไปเน้น damage หลักที่ปืนใหญ่มันนะ เนี่ยดู autogun ดิ autogun ยิงแรงมาก โคตรสุดยอด มาต่อกันในเกมที่2ของ058กันครับอยู่กันในด่านโรงงานเก่าอีกแล้วเหรอ <laughs> มาบ่อยจังนะ ผมบอกเลยนะว่าเรือลำนี้เก่งเอามากๆครับถูกจริตผมสุดๆไปเลยอ่ะ แต่ว่าต้องใส่เซตนี้นะ ถ้าเซตอื่นไม่รู้จะ work หรือเปล่านะ ถ้าคุณจะคิดไปใส่ missile แรงๆ2ช่องเลยเนี่ยก็อาจจะเสียจังหวะในการเล่นไปเยอะมากเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการ reload และอีกอย่างหนึ่งยิ่งเป็นเกม rank เนี่ยสิ่งที่คุณต้องควรระวังก็คือ1คือดำน้ำ2คือเรือบรรทุกเครื่องบินครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เอา missile ต่อต้านอากาศยานมาคุณอาจจะหายภายในนาทีแรกเลยก็เป็นได้นะเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้า HQ26 หรือ missile ต่อต้านอากาศยานต่างๆนานา blah blah มากมายคุณควรจะต้องใส่มันมาช่องหนึ่งครับ เท่ากับว่าคุณจะเหลือ missile ช่องเดียวคุณจะใส่แรงๆเลยก็ได้แล้วแต่ผมมองว่าใส่มาโก้เอาไว้ spam work กว่าครับ ตอนนี้เราก็เดินเรือกันออกขวามาทิ้งฟริเกตเพื่อนเราไว้ข้างหลังลำนึงนะ แต่เขาตามมาเลยอยู่แล้วล่ะเรือฟริเกตมันก็20กว่าน็อตขึ้นอยู่แล้วครับ เครื่องบินไอ้เฮลิคอปเตอร์ ยิงไปก่อน รู้สึกว่าเราเนี่ยออกขวามาส่วนฝั่งศัตรูเนี่ยเขาจะออกซ้ายกันมาเยอะเลยครับ ถ้าเราขึ้นหน้าไปน่าจะไม่เจอใครฮะเพราะแม่งมากันคนละฝั่งเลย โอ้โห แล้วเราคงไม่อยู่ตรงนี้หรอกเพราะดูเพื่อนแล้วเพื่อนน่าจะเดินหน้ากันต่อฮะถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วก็เหลือลำเดียวพอดี เราจะไม่ทำอย่างนั้น อยู่ด้วยกันมันโอกาสชนะสูงกว่า แล้วก็เกมนี้เนี่ยไม่รู้จะยื้อแค่ไหนด้วยเพราะว่าดูเดินเรือดิดูฝั่งนู้นอะ แม่งเดินกันคนละฝั่งอะจะได้ยิงกันตอนไหนเนี่ยอ้าวเจอใครแป๊บๆมันอะ ไม่รู้ฮะด้วยความที่ว่า missile 2ช่องที่ใส่มามันเป็น missile ที่ล็อกเป้าได้เร็วมาก มันสามารถแบบแทบจะกดได้ในทันทีเลยไม่ต้องรอเวลาล็อกเป้า2วิ2.5วิ3วิอย่างเงี้ย ไม่ต้องรอเลยครับ เจอฮอเจอเครื่องบินเจออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอากาศยานคุณเอา HQ ยิงทิ้งก่อนเลยครับ นั่นคือหน้าที่ของคุณโอ้โหเฮียล็อกได้ไงวะน่ะช่องนิดเดียว ยิงไม่ทันนะมันติดอะ เอาเฟชเชอร์ ว่าไงครับ ไปถึงนู่นแล้วเหรอโอ้ยผมยิงติดแบบปืนใหญ่ มุมไม่ดีมุมไม่ดีไปก่อน แล้วดีนะเฟชเชอร์เขายังไม่เห็นผมนะเมื่อกี้อะ หรือเห็นแล้ววะไม่น่าเห็นมั้งฮะ ไม่งั้นผมโดนปืนใหญ่ยิงสวนไปครึ่งหลอดแล้ว เราด้านขวาใครวะน่ะ ถอยเร็วนะ แหม ออกมาให้เรายิงกันหน่อยดิ มีเพื่อนอยู่ข้างหลังกันครับตอนนี้เราก็ขึ้นหน้ามากับซูมวอล เรือศัตรูก็โอ้โหดูดิแม่งวิ่งอ้อม map กันเลยชิบหาย มึงคิดว่าเล่นไล่จับกันไงเนี่ยแปะแข็งปะ โอ้โหเกมนี้จะจบกี่โมงครับเนี่ย อู้เอาฮอไปก่อน เอาชิบหายเจอฝาแฝด CN Type 058เหมือนกัน แต่แม่นายใส่ autogun อะไรมายิงมาแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นมาลินครับ ไม่ก็อะไรวะน่าจะมาลินแหละ เจ็บจัดโอ้ยเอาไง เรียบร้อย <laughs> หายอย่างไว อุ้ยใครอีกวะน่ะ บาซิตี้หาแล้วอาวุธหนักซะด้วย แต่ไม่เป็นไรเราอยู่กับซุมวอลสองลำไหมเอาไหวบ้าล่าไหวบ้าล่า ยิงมันมาก autogun เนี่ย แหมเขารอดไปได้นะ เมื่อกี้ผมแอบมือกดปล่อยฮอขึ้นมาเพื่อที่จะให้ฮอมันปล่อยต่อช่วยด้วยนะแต่ไม่ทันแล้วล่ะ เห็นไหมฮะ CN Type 058 เมื่อกี้นี่แป๊บเดียวหายเลยนะขนาดเรือลำเดียวกันนะแต่ไม่รู้ว่า missile เขาใส่อะไรมาครับแต่ autogun เนี่ยน่าจะเป็นมาลินอะที่มันยิงเป็นแบบแสงสีฟ้าทีละเม็ดทีละเม็ดแบบเนี้ยที่ระยะยิงมันไกลๆหน่อย damage ต่อนัดมันแรงนะแต่ว่ามันยิงช้าไปหน่อย แต่ CSAN เนี่ยมันยิงได้ต่อเนื่องมากแล้วเฟชเชอร์เขาเรียบร้อยนั่นน่ะ มึงรอดได้ไงวะ โอ้โหของพระอะไรมาน่ะ
โอ้แล้วตอนนี้เรือฟริเกตของเราล่มเป็นหนึ่งลำแล้วครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็น F124 F127 หรือว่าจะเป็น Glasgow นะ ฝั่งเรามีฟริเกต3ลำนะครับ ไม่รู้ว่าลำไหนเขาล่มไป
อ่ะบาซิตี้ มันก็กูกดปล่อยต่อทำไมเนี่ย ชิบหายแล้วมันก็ติดเกาะอยู่ดี แหมมันชินมือครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็วิ่งเรือเดินเรือกันรอบ map เลยอย่างกับวิ่งไล่จับกันเนี่ย คุณทำไปเพื่ออะไรทำไปทำผีอะไร <laughs> จะจบตอนไหนอุ้ยโดนอะไรวะน่ะตอนนิวเคลียร์เหรอ อ้าวแล้วเลือดแบบนี้เนี่ยพี่เอ๋ย พี่เอ๋ย autogun ผมซอยแตกเรียบร้อย เนี่ยยิงปืนใหญ่ปุ๊บ missile ยังไม่ทันถึงเลยดู autogun แม่งปิด damage ไปละ <laughs> นี่คือความเจ๋งของ CSAN คุณผู้ชม ราคามาถึงดีดไง และจำนวนขายในตลาดก็น้อยแล้วด้วยครับตอนนี้เหลือไม่กี่ชิ้นนะ ผมมี AC อยู่ผมกดตั้งรับเอาไว้นะครับ กดรับซื้อไว้ในราคาที่สูงที่สุด ก็มีคนปล่อยมานะก็ของดีไปครับเราไม่ต้องไปเสียเงินเสีย AC ซื้อแต่เต็มๆแล้วตรงนู้นเขา stick กันอยู่2ลำโอ้โหแล้วเขาหลบหลังเกาะกันอย่างไว เข้าไปแบบเจ็บๆโอ้โหเฮียแล้วนะ โคตรจ้าเลย แม่งนึกว่าจะได้ไปเกิดใหม่ซะแล้วเมื่อกี้ อ่ะวิ่งไล่จับ พูดชื่อเลยผิดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยทุกคน อย่าถือสากันนะ สุดท้ายเรือโผล่เหี้ยยิงติดเกาะอีก เราดันขึ้นหน้าไปเลยเขาเจ็บกันหมดแล้ว ลิเลินลิเลิน ลิเลินจะมาสู้ autogun ชั้นน่ะ ไม่มีทางหรอกเนี่ยหายไปครึ่งหลอดแล้ว <laughs> เอาดิ เอาดิแล้วเกมนี้แม่งเพื่อนร่วมทีมดีนะครับแม่งรู้งานกันมันเดินเรือตามมันเห็นไหมเนี่ย แจ๋วแจ๋วอ่ะนะเลือดโลทั้งคู่เลย เรียบร้อย ปุยฟ้าร้องฟ้าร้อง ฝนตกอยู่ครับตอนนี้ยังไม่หยุดนะ ไม่รู้จะตกไปอีกนานแค่ไหน ชนะครับเนี่ย ดูดิดูดิ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตารางอันดับกันครับว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่ โห damage 1,200,000นะนี่ขนาดไม่ค่อยได้ยิงนะเนี่ยโอ้โห ดู autogun ครับ autogun ยิงเป็นแสนทุกคน ทั้งคู่เลยด้วยนะ ทั้งสองระบบสองช่องเลยครับ ยิงเรือผิวน้ำเป็นแสนนะแค่นี้แม่งก็แบบดีเวอร์ๆแล้วป่ะ เรามาต่อกันในเกมสุดท้ายกันครับผม อยู่กันในด่าน2ซามูไรนะครับ ฝั่งเรามีเรือดำน้ำ อิซานามินะฮะ วิเขาเบรกให้เราด้วยว่ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทางข้างหน้าเราก็เป็น F127 นะครับ เป็นเรือฟริเกตเยอรมันที่โคตรสูงเลยครับ ยิง missile ข้ามเขาได้ สูงจริงสูงจริง F127 เนี่ย แต่ไม่ค่อยมีคนนิยมนำมาใช้นะ เจอฮอเจอเครื่องบินอะไรยิงไปก่อนนะ เขา spot เห็นเราแล้วอ่ะ ไม่มีเครื่องยิงระเบิดครับไม่สามารถสกัดตอร์ปิโดได้รับไปเต็มๆอยู่ทางขวาสองลำงั้นเหรอ ผมกลับเรือดีกว่าผมไปเล่นเนี่ยเล่นมุมขวานี่ดีกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วอิซานามิเขาแยกไปคนเดียว มีชงนมเข้ามาเสริมครับด้านนี้ แล้วโผล่มาแล้วครับซุมบอล หายไปครึ่งหลอดเหมือนกันครับต้องถอยครับซุมบอล เอาละผมจะเล่นมุมนี้แล้วกันอะ ทางนู้นมีหนึ่งลำไม่รู้เรืออะไรครับ
เนี่ยมุมนี้ก็ล็อกได้นะแต่ว่าถ้าเขาไม่ออกมาเยอะก็เท่านั้นแหละปืนใหญ่ก็ยิงติดด้วย ต้องมาเล่นใกล้ๆกับซุมบอลนี่แหละผมว่า โผล่เข้าโผล่ออกเอาครับ เอาฮอขึ้นมาฮะ ปล่อยตอร์ปิโดไปก่อนโอ้โหเฮีย3ลำเลยเหรอ ชิบหายมีอาคันซอด้วยฝั่งเราก็อยู่กับ3ลำครับ ซุมบอลชุงนำแล้วก็เราครับไซส์058แล้วตอเราโดนไปเต็มๆครับ120,000เมื่อกี้ เอาอีกเอาอีกเอาอีกก่อนฮอจะแตกขออีกชุดหนึ่ง เอาใส่อาคันซอเลยอาคันซอไม่มีเครื่องยิงลูกระเบิด ยกเว้นว่าเพื่อนเขาจะช่วยสกัด เข้าแค่นั้นเองเหรอวะ ตอร์ปิโดเข้าไม่หมดครับ อาคันซอซุมบอลโอ้โหหายครึ่งหลอดแล้ว โอ้ยแต่เราก็เล่นเขาเป็นแสนเหมือนกัน โอ้ยเฮียโมกามิ โมกามิ ชิบหายไปอยู่มุมนู้น โอ้โหเขาชิปเมื่อกี้ที่เขาวิ่งผ่านหน้าเราไปเขาชิปตำแหน่งไปอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเขาปล่อยตอมาอย่างนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะ สกัดไม่ได้ครับ ชุงนำก็ไม่มีซุมบอลก็ไม่มีเฮียแล้ว โอ้โหเกือบตาย ต้องยอมกดหิวเลือดเลยครับ3ลำตรงนี้นี่ไม่มีใครเล่นกับตอร์ปิโดได้เลยฮะ ชิบหายแล้วไง แล้วโมกามิตอมันเยอะซะด้วยสิ แล้วเขาวางตำแหน่งตัวเองอยู่ตรงนั้นนะผมว่าแม่งหลอยเราได้เรื่อยๆเลยนะเว้ย แล้วรู้สึกว่าโมกามิเขาจะมีขวัญด้วยครับ มี smoke นะ อันตรายมาก แล้วเรือเราแม่งเป็นเรือที่ต้องล็อกเป้ากันซะส่วนใหญ่อะ ซุมบอลก็ missile 5ชุงนำก็ missile 4มีตอร์ปิโดอีก4ที่ต้องล็อกเป้า ถ้าโมกามิเขาโผล่มาแล้วเขาปล่อย smoke เนี่ยผมบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน มีแค่ซุมบอลที่มีปืน2แล้วชงนมมาชมผมทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ย โอ้ขออนุญาตเรียกชงนมนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมถึงเรียกชงนมตอนนี้อย่าเพิ่งโมกามิแม่งโผล่มาแล้ว ยิงก่อนชิบหายวางตำแหน่งเรือดีซะด้วยโอ้โห นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องปล่อยควันมันมีควันเนี่ย โดนเป็นนิวเคลียร์ ชิบหายเอ้ยแล้วมันมีตอไง ใจเพื่อนช่วยสกัดเพื่อนก็ไม่มีซะด้วย GL ให้ตายเถอะ โอ้โหตอเฮียอย่างเจ็บเลยเนี่ย ท้าย89ป่าวะ ไม่น่าใช่น่าจะเป็น Tiger Shark ช้าๆอย่างนั้น แล้วเป็นตอที่ flare ไม่ได้โอ้โห ไม่ Tiger Shark ก็อักย่า โหแล้วเขา ship มาอยู่ตรงนั้นกันสองลำสองสามลำผมเริ่มจะลิ้นพันแล้วฮะทุกคน โอ้โหเหลี่ยมดีกันเหลือเกินเกมนี้ ดูทรงท่าจะยาวเว้ยเฮ้ย ผมเปลี่ยนตำแหน่งก่อนผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า ด้านหลังเรามีโมกามิครับ เขาลอยผมได้สบายเลยว่าผมทำอะไรต่อไม่ได้เอาแล้วซุมบอลอยู่ตรงนี้เจ็บมาก วู้เรียบร้อย yeah man
โอเคตั้งสติเอาไว้แล้วไปด้วยกันทุกคน อิซานามิเราตายเราก็ได้มาหนึ่งซุมบอลอุ้ยใครอีกวะน่ะเกียบาซิตี้สัตว์เอ้ย เปลืองฮิวมากเปลือง flare ด้วย flare ผมเหลือ3เองทุกคนเอ้ย สัตว์เอ้ยโมกามิมันก็ป่วนเนี่ยดูดีเห็นไปอีกมุมแล้วน่ะ โอ้ยโมกามิเป็นปัญหามากครับเกมนี้ ผมบอกเลย นี่ถ้ามันเอาตอ Mark 45มานะผมบอกเลยมันเอาผมตายได้แล้วนะ ดีที่ไม่ใช่ตอนิวเคลียร์ครับโอ้โหเจ็บ เกือบตาย อุ้ยตอมาข้างหลังอีกเฮียแล้วอ๋อไม่ได้ปล่อยใส่เราแล้วไปแล้วไป คือที่อิซานามิเขาจุ่มเนี่ยเพราะว่าก็โดนน่าจะโดนโมกามิเนี่ยนะครับโดนเซตหย่อโดยโมกามินะครับเพราะว่าเขามีตอร์ปิโดถึง4ระบบ เยอะมากๆ เอายังไงดีวะเนี่ย ชุงนำอยู่ด้านหน้าเราเขาก็เล่นกับเรือด้านหน้าอยู่นะ เราเข้าไปเสริมไปช่วยเขาหน่อยครับอยู่ข้างหลังไปก็ทำอะไรไม่ได้นะมีทั้งบาซิตี้มีทั้งโมกามิ แต่ว่าก็เป็นห่วงซุมบอลอ้าวไม่ทันแล้วล่ะ ซุมบอลเราไปแล้วครับทุกคนเอ้ย เหลือกันอยู่3ลำแล้วว่ะ เชี่ยเกมนี้มึงจะตึงไปไหนวะเนี่ย ก็เกินไปนะพี่ชุย ผมอาจจะแพ้ก็ได้เกมนี้ <coughs> โอ้ หลังจากที่ซุมบอลฝั่งเราตายไปเนี่ย เจ้าโมกามิที่เป็นตัวปัญหาในเกมนี้ก็น่าจะ เปลี่ยนตำแหน่งเรือเข้ามาด้านนี้เหมือนกันครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีชุงนำ ของเพื่อนเราเอ้ยไม่ใช่ชุงนำ F127 ครับเขาค้ำตรงนี้ไว้อยู่นะถึง2ลำเลยแล้วดูเขาจะเล่นได้ด้วยครับนะ เราจะเข้าโอ้โหชุงนำทำดีมากครับ เอาซะกับตายอย่างนี้ผมเข้าไปเติม damage อาคันซอตายซะเอ้า เดนโชกุนใครยิงพลาดน่าจะของเพื่อนเราครับไอชงนมไอชงนำอะ เหลืออีกลำหนึ่ง F127 แล้วก็ยังอยู่เอาสิ บาซิตี้ปืนแรงใช่ไหมมึงอะใส่ปืนอะไรมาวะ นี่ไงโมกามิเขากลับมาแล้วเราปิดไปได้1 kill ครับเหลือโมกามิ1ลำครับ เอาแล้วมึงชนะแน่ ส่วนผมมาเหรอไม่น่ารอดครับต่อมาแล้วนั่นน่ะ อุ๊ย อุ๊ย เหลือ800เวนละ เพื่อนเอ้ยฝากต่อทีนะ พวกนายคือความหวังของฉัน ฉันฝากด้วย F127 นายทำดีมากเลยเมื่อกี้นายค้ำเรือไว้ตั้ง 2-3 ลำนี่โคตรสุดยอดเลย ชุงนำเอาเลย ต่อวิ่งไปแล้วน่ะเต็มเลยน่ะ ต้องเรียบร้อยวู้ฮู้ ชนะ อุ้ยเกมตึงมากกี่นาทีวะน่ะ เดี๋ยวต้องดูครับใน scoreboard โอ้ยผมเก็บไป3ลำ assist 2นะ damage นี่ 1,800,000 ครับ โอ้โหเกม8นาทีคุณผู้ชม ไอ้เหี้ย เกม rank เกมนี้ตึงมาก มาดูสถิติครับ autogun ยิงเป็นแสนอีกแล้วฮะ เรื่องปกติครับสำหรับ CSAN 3 30 มม. โหยอันนี้200,000เลยอะ สุดจริงตึงมากเกมโคตรเยอะ25นาทีแล้วคลิปผม ไปครับไปรีวิว status เรือท้ายคลิปกันดีกว่า คลิปนี้มีแต่ครึ่งชั่วโมงครับผม ยาวๆเลยจุกๆเลย <coughs> ไป
สำหรับเรือ CN Type 058 นั้น สเปคของมันเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มจากความทนทานก่อนเลยนะฮะ 455,000 เรียกได้ว่าก็เป็นพิฆาตที่เรือไม่ใช่เรือ เลือดของเรือเนี่ยไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ อยู่ในระดับกลางๆ ความเร็วเนี่ยให้มาถึง 25.5 นอต ซึ่งในเกมจริงนะครับจะวิ่งได้ประมาณ 24 นอต ก็ถือว่าเป็นพิฆาตที่ก็ ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ กลางๆเหมือนกัน แล้วก็ความคล่องแคล่วของเขา 11.2 ครับ ถือว่าพอสมควรเลย ระยะการมองนี่ไกลครับผม 12 กิโล และทีเด็ดของเขาครับ เรือพิฆาตลำนี้ฮะ ระยะถูกตรวจจับจากอากาศแค่ 3.41 เท่านั้น และระยะการถูกตรวจจับจากผิวน้ำ 3.73 ระยะที่จะถูกตรวจจับจากใต้น้ำ 2.26 เท่านั้น และมีค่าการพรางตัวมามากถึง 6% ค่าปรับการเคลื่อนไหวแค่ 10 เท่านั้นฮะ แล้วก็มีระยะติดตามเป้าหมายในถึง 4 เลย ผมไม่รู้ว่าเขาคิดเป็น 4 วิหรืออะไรนะ อันนี้ไม่รู้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นเรือพิฆาตที่โอ้โหล่องหนเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเทียบกับ ซุมบอลนะครับซุมบอลนี่ยังโอ้โหมีระยะการถูกตรวจจับที่ไกลกว่า 058 เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยระยะเขาจะถูกตรวจจับได้ง่ายกว่า ยกเว้นใต้น้ำนะครับ ถ้าเป็นระยะถูกตรวจจับจากเรือดำน้ำเนี่ยมันจะถูกตรวจจับได้ไกลกว่านะ 058 ซุมบอลจะน้อยกว่านิดนึง แต่หลักๆเนี่ย ค่าตรวจจับจากผิวน้ำกับอากาศเนี่ย 058 น้อยกว่าซูมวอลนะครับ เท่ากับเรือลำนี้เป็นเรือที่ ล่องหนที่เหี้ยเลยครับ เนี่ยค่าการพรางตัวเท่ากันที่ 6%ผมลองเอาไปเทียบกับเรือฟริเกตแล้วกันอย่างเช่นอ่ะชุงนำนี่มีค่าการมองเห็นต่ำ เนี่ยครับดูค่ามัน 2.83 3.23 2.05 เรียกได้ว่าเป็นเรือพิฆาตที่มีระยะถูกตรวจจับเนี่ยพอๆกับฟริเกตเลยนะครับ เนี่ยฮะ มากกว่าไม่เท่าไหร่เองครับถือว่าเป็นเรือพิฆาตที่ตรวจจับได้ยากมากครับ นี่คืออีกหนึ่งข้อดีของมันที่ว่ามันล่องหนนั่นเองนะสามารถเล่นระยะไกลได้ง่ายๆเลยและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยคุณลองดูเรือครับ นี่ฮะ เรือพิฆาตครับ แต่คุณดูขนาดของมันสิ มันเป็นพิฆาตที่ลำเล็กนะครับลำมันแบบสั้นๆเองนะ มันอาจจะดูกว้างอยู่แหละแต่คือความยาวตัวเรือมันไม่เยอะครับเนี่ย ทำให้ระยะไกลๆเนี่ยพวกเรือปืนจะยิงมาลำบากหน่อย และอีกหนึ่งอย่างก็คือ มันเป็นเรือหน้าสั้นครับทุกคน หน้าสั้นเนี่ยทำให้เวลาเราจะเล่นปืนใหญ่เนี่ยซึ่งมันเป็น damage หลักของมันนะปืนใหญ่เนี่ยเป็น damage หลัก ส่วน missile จะเป็น damage เสริมนะครับทำให้ มันโผล่ไปยิงได้ง่ายมาก แถมทำมุมยิงเล็กๆได้ด้วยครับเดี๋ยวในคลิป gameplay จะมีช็อตที่ว่าแบบมีมุมยิงเล็กๆนะมันสามารถยิงปืนใหญ่ไปได้เลยเพราะว่าหน้ามันนิดเดียวเองฮะเนี่ย สั้นๆเองคุณ เรียกได้ว่าสัดส่วนของมันนี่แบบ perfect มากๆนะครับสำหรับ058ลำนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอการแนะนำเรือและพาไปชม gameplay ในโหมด rank ทั้งหมด3เกมนะครับของเจ้า CN Type 058 ทุกคนชอบมันกันไหมครับ มีความสนใจในเรือลำนี้ไหมฮะ เป็นเรือที่พี่บัสตาลิงเขาแนะนำผมมาอีกทีนึงซึ่งผมก็พอได้ลองสัมผัสกับมันจริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าถูกใจมากๆเพราะว่าเรือเนี่ย มันมีความเก่งกาจที่ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ แล้วก็ดีกรีเป็นถึงเรือที่นักแข่งในทัวร์นาเมนต์หลายๆคนเนี่ยเขาหยิบนำมาใช้ในการแข่งขันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าคุณเอาไปเล่นแบบจริงจังเอาไปฝึกเนี่ยโอ้โหเอาลง rank สบายครับผมยิ่งไปกับเพื่อนยิ่งเก่งเลยนะ